สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวดอกไม้ที่แม่ปลูกที่บ้านกัน ซึ่งเยอะมาก มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้ก็เป็น ต้นดาวเรือง
ต้นอีหยังเงินไหลมาก็ขึ้นต้นเสา
นี่ สวยเลย มีการแบบจัดอยู่ในกระถางเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นแบบกลุ่ม ต้นคุณนายตื่นสาย มีแบบเกือบครบทุกสีเลยเนาะ แทบจะเป็นสีรุ้งได้แล้ว นะครับ ก็มันจะออกดอกบานตอนสายๆเนาะ โอเค ต้นไม้ด่างแล้วก็มี แม่ มันชื่อต้นอีหยังแน่เนี่ย
โอ้จะมาซื้อหยัง
ก็คือ
ไหน
อันนี้ก็ต้นนางกวัก อันนี้ต้นนางกวักเนาะ
อันนั้นกวนอิมเงิน อันนี้นางกวัก
อ๋อกวนอิมเงินต้นนี้เนาะ อันนี้นางกวัก อันนี้หลาด่างๆเนี่ย
บ่ฮู้ชื่อจักชื่อหยัง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มานะครับ
อันนี้ก็อันนั้นก็บ่ฮู้ชื่ออันนี้เศรษฐีเหรียญนอก
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อันไหน อันนี้
อันนี้เงินเต็มบ้านเนี่ย
อันนี้เศรษฐีเรือนนอกนะครับ
นี่อันนี้เงินเต็มบ้าน
อันนี้เงินเต็มบ้าน นี่
อันนี้อัญมณีแดง
ไม้ด่างด้วย อันนี้อัญมณีแดงกำลังฮิตสีแบบ
อันนี้เศรษฐีกอบทรัพย์
ด่างๆเนาะ อันนี้เศรษฐีกอบทรัพย์
อันนี้เศรษฐีรวยบ่เลิก
เศรษฐีรวยไม่เลิกนะครับ ใคร เอาไปปลูกก็รวยไม่เลิกเนาะ
อันนี้กวักมรกต
อันนี้ต้นกวักมรกต
แล้วก็มีอันนี้พร้อมมีอหย่างเศรษฐีเรือนนอก
เศรษฐีเรือนนอก
นี่บันไดเศรษฐี
โอเค บันไดเศรษฐีเนาะเป็นขั้นบันไดสวยงาม
อันนี้ เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านเนาะ ปลูกไปมีเงินพันล้าน ขอให้มีเงินพันล้านนะครับ
อันนี้ช่อนเงินช่อนทองกำลังเป็นหน่วย
นี่ซ่อนเงินซ่อนทองเนาะ
นี่ก็เป็นหน่วย
ที่เป็นของที่ระลึกตอนที่มาเริ่มงานที่โรงพยาบาลคงนะครับ
เป็นหน่วยแล้ว
อันนี้ผอ.มอบให้เนาะ
นี่ก็
แม่ก็เอามาแบบ
อันนี้มันต้นหยังล่ะแม่บ่รู้ชื่ออันนี้ภูทอง
มาเปลี่ยนกระถาง อันนี้อะไรนะ
ภูทอง
พลูทอง
อันนี้เศรษฐีวินสัน
อันนี้เศรษฐีวินสันนะครับนี่
อันนี้ช้างเผือก
อันนี้ล่ะ ช้างเผือก
นี่ต้นเดฟนั่นก็เดฟคือกันนะเดฟสองอัน
อันนี้ต้นเดฟนะครับ นี่เริ่มด่างแล้วเนาะ สวยงาม อันนี้ก็ การที่เอามาแบบ เป็นเสาอย่างนี้แม่ก็ทำเองเลยนะครับเนี่ย นี่ต้นเทียน สีแบบสวยมาก สีชมพูอ่อน
สีแดงสีชมพู
ๆ
อันนี้พลูด่าง
สดชื่นมาก อันนี้พลูด่างเนาะ ให้มันเลื้อยขึ้นไปข้างบน สวยงามเลย
อันนี้ต้นเสริมบารมีกำลังออกดอก อันนี้เสริมบารมีเนี่ย
เสริมบารม
กำลังออกดอก
ี
เนี่ย
โอเค ใครอยากเสริมบารมีที่บ้านก็เอาไปปลูกได้เนาะ
แม่ซื้อมานะ
ซื้อมาปลูก
อันนี้เงิน อันนี้เงินไหล
เงินไหลมาเทมา
นี่โป้ยเซียนกำลังเพาะใหม่อยู่
อ๋อ โป๊ยเซียน มันต้องแบบ ไม่ชอบน้ำเนาะ ถ้าน้ำเยอะรากมันจะเน่า
อันนั้นสับปะรดสี สับปะรดสียังบ่ออกดอก
ไหน
นี่ นี่
อ๋อ สับปะรดสี
เออ อันนั้นพลูด่างปลูกในกะโหลกมะพร้าวน่ะ
โอเค อันนี้ก็พลูด่างเนาะแม่แบบทำเองร้อยเองเลยนะครับ ก็คือ DIY จาก YouTube เนาะ
นี่เอาสองสามกระถางปีนี้ เอาแช่ตรงนี้
โอเค อันนี้ก็ กระบองเพชร
เอาแช่หน่อยๆกระถางเนี่ย
กระบองเพชรแบบออกลูก เยอะมากเลยเนาะ ไม่รู้จะ ขยายกระถางไปที่ไหนแล้ว ไม่มีที่ปลูกแล้ว โอเค
ทานตะวันอยู่พี่
เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ
วาสนาก็มีอยู่พุ่นต้นใหญ่ พอเอาแค่สวยๆมาเนี่ย อันนี้ปลูกใส่กระถาง
อันนี้ก็กลุ่มคุณนายตื่นสายเยอะมากมีทุกสีเลย
ทานตะวันอยู่ทั้งที่ นี่ทานตะวัน
นะครับ
เอาทานตะวันเนี่ย
นี่ นี่ก็ต้นมะยมแบบลูกดกมากเนาะ แต่ว่ามันรสฝาดกินไม่อร่อย มันลูกดกมาก ปลูกไว้หน้าบ้านคนจะได้นิยม
นี่ตรงนี้ได้ยังเนี่ย
นี่ก็
ได้ทานตะวันยัง
เดี๋ยวแม่ อันนี้ก็ดาวเรืองนะครับ นี่มาดูฝั่งนี้กัน อันนี้ก็ ต้นทานตะวัน โอเค ยังไม่มีดอกนะ เดี๋ยวดอกออก ถ่ายรูปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ปลูกไว้3ต้น 4ต้น
ทำแล้วบ่ได้รีวิวไว้
อันนั้นก็ดอกดาวกระจาย ดาวกระจายนะครับ ก็สีเหลืองอ่อน สวยงามเหมือนกัน นี่ต้นเทียน ต้นว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เนาะ
ออกดอก
โอ้มีดอกด้วย นี่ ดอกมันก็สีส้มๆเนาะ สวยงามเหมือนกัน
มีจากหลายต้นออกดอกพุ่น
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีเยอะนะ
กำลังออกดอกอยู่
นี่ นี่ก็
อันนี้บาน
บานไม่รู้โรย สีชมพูสีบานเย็น สีขาวเนาะ นี่ก็ต้นเทียน อ่ะ ไปดูข้างหน้าบ้าน
หน้าบ้านมันบานค่ำ มันบ่ทันได้บาน
อันนี้ก็เป็นต้นบานค่ำนะครับ ต้นบานค่ำก็จะบานตอนค่ำ มันก็มีหลายสีเลย สีชมพู สีเหลือง สีขาว
มันต้องถ่ายใกล้ๆ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อเรื่อยๆ
นี่มาเบิ่ง เอาตรงนี้เนี่ย เอาใกล้ๆ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนี้ด้วยเนาะ
ต้นเทียนมันมีหลายสี
ต้นเทียน โอ้ สีนี้สวยมากเลยเนี่ยแม่
ถ่ายใกล้ๆ อันนี้สีม่วงก็มี สีขาวก็มี
สีขาว สวยงาม แล้วมันประจวบกับฝนตกพอดี หลังฝนตกเนาะ มันก็เลยดูสดชื่นมาก
แล้วก็สีนี่ สีม่วง
โอ้ อันนี้สีเหมือนดอกกุหลาบเลยอะ เนี่ยสีเหมือนดอกกุหลาบเลยนะ สวยงามมากเลยเนาะ
นี่สีม่วงให้เขาเบิ่งเนี่ย สีม่วง
โอ้ สีม่วง โอ้ สีม่วงก็ สีม่วงแบบสดชื่นเลยอะ
สีแดง สีแดงสองแดง
น่ะ สีเหมือนดอกกุหลาบเลยเนาะเนี่ย โอ้ เยอะสีมาก
เนี่ย
ป้าเหลียกก็ซื้อมาแต่ซื้อ
ป้าเหลียกซื้อมา เขาสั่งมาทางเน็ต
ก็ซื้อพันธุ์มาเนาะ แล้วก็ซื้อเมล็ดมา แล้วก็มาปลูก
งาม
ของญาติเขาก็แบ่งมาให้เหมือนกันเนาะ
บ่ได้ซื้อ
สวยงามมากเลยอะ
แจก
เออ ถ้าใครแบบชอบความสวยงามก็
เอาแนว
ซื้อมาปลูกเนาะ
นี่ นี่ งามบ่เนี่ย ดอกมัน ถ่ายดอกให้เขาเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย
อ่ะ ถ่ายใกล้ๆ โอเค
ดอก
อ่ะ ถ่ายใกล้ๆ เนาะ เนี่ย
ดอกเนี่ยมันต้องหันหน้าใส่ตรงนี้
สวยงาม
ดอก
นู่นน่ะ นู่นน่ะ อู้ ชอบสีนี้มากเลยอ่ะ มันแบบ สีเหมือนกุหลาบอ่ะเนาะ สีเหมือนกุหลาบนะแม่
ได้สีแดงชัดเจนยังเนี่ย เอากล้องมาตั้งใกล้ๆ เนี่ย เนี่ย
สวยงาม สีแดง โอ้ สีแดงก็สวยนะ เป็นแดงสด
เอา เนี่ย เอาตั้งกล้องตรงเนี้ยกีบมัน
อ่ะ โอเค
สีม่วงเนี่ยมันมีต้นเดียวนี่ เนี่ยได้ดี
สวยงามมาก เนี่ย สวย อ่ะ สีม่วงเห็นชัดๆ อ่ะ สวยงามมาก มาดูใกล้ๆ
นี่เด้ เนี่ย นี่ได้ชัดเจนบ่เนี่ย
ดูสิ สวย
เนี่ย มัน
โอ้ย สีอันนี้ก็สวยเนาะ เป็นแบบสีชมพูอ่อนๆ ชมพูพาสเทล <laughs>
ที่มันมีสี
โอ้ย สวย สวย สวย
สีต้นเดียวมาเอา
เนาะ
ใกล้ๆ ก็เบิ่ง
สีขาวก็สวยนะ ดูใกล้ๆ มันเป็นแบบมีแซมๆ สีชมพูด้วย นี่เห็นไหม
เนี่ย อันที่ต่างหากมันมีหลายสีให้เขาเทียบเบิ่ง
ก็คือแบบรีวิว
อันนั้นมันแกมขาว
เยอะมาก
อันนั้นแกมขาวชมพู อันใดงาม
อ๋อ อันนี้พอถ่ายใกล้ๆ ก็สวยนะ เนี่ยดูสิ โอ้ สวยงาม ไม่โอเวอร์ แต่ว่าสวยจริง เนาะ ดูสิ โอเค
นี่ อันนี้จางกว่าอีก
อันนี้ก็
อันนี้ก็อันนั้นน่ะ
สีก็จะจางกว่าเนาะ ชมพูจางกว่า
มันมีสีขาวแซม
ไหนแม่ เออ อันนี้ก็จะสีขาวเยอะกว่า สวยไปอีกแบบ
อันนี้มันก็มีสีขาวแซมนี่
เราไม่ได้ขายเนาะ เราเน้นรีวิว <chuckles>
อันนี้
โอ้ อันนี้เยอะมากเนี่ย
อันนี้
ดูสิ
สีแดงมีสีขาวแซม
โอเค
เนี่ย
อ่ะ
อันนี้สีแดงมีสีขาวแซม
อืม
ตอนค่ำค่อยเบิ่งบานค่ำ
โอ้โห โอเค อ่ะ ตอนเย็นเดี๋ยวมารีวิว บานค่ำกันเนาะ
นี่ สีแดงมันก็มีแบบแดงขาวแซม
อืม
แดงเป็ดก็มีต่างหาก
โอ้
กลายพันธุ์
สวยงาม โอเค อ่ะ มันก็ประมาณนี้นะครับ
กลายพันธุ์เนาะ